น้องไอ้เหี้ยเมื่อไหร่เขาจะมาส่งผมบางทีมันจะชั่วโมงแล้วเนี่ยแต่ผมก็ถามเขานะว่ากี่นาทีเขาบอกว่ากะเวลาไม่ได้ครับผมไล่ส่งอยู่ไอ้เน็กอยู่ไหมเนี่ยกดเกมเลยดีกว่าปะเหี้ยไม่รอแล้วไอ้สัตว์ถ้ามาเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาของเอง
เดี๋ยวผมแบกพี่เอง
ช้าชิบหาย คนส่งของเตรียมเข้านะครับ
เนี่ยกดปุ๊บโผล่มาเลย
ตอนนี้เคทลินคือมิลิโอเซตที่แล้วอะที่แบบไม่มีประโยชน์อะ
เก่งตอนท้ายเซตอะวิดีโออะ
ลงไปแล้วไม่ค่อยอยากเท item ให้อะเป็นแค่ trade เปิด trade เฉยแต่มิลิโอเป็น sup นะครับเทพไม่ได้เอ้ยก็มัน5 บาทไงเออว่ะเซตนี้เขาไม่เห็นมีตัวละคร support เลยอ๋อเคทลินเป็น support ไงเน็ก
เคสลิน support
เพราะผมจำได้ว่า
นี่ไงเรียกยานบินมา support
ใช่ใช่เพราะผมจำได้ว่าทุกครั้งที่เขาออกแบบอะเขาบอกว่ามันจะมีอะไรนะมี tank มี carry อะไรของมันอะแล้วก็จะมีอรรถประโยชน์2ตัวเออผมจำได้ประมาณเนี้ยจะมีอรรถประโยชน์2ตัวแสดงว่าเซตเนี้ยเคทลีนกับใครวะกับเจสเป็นอรรถประโยชน์ โอ้ยถึงว่าซึมไปสัตว์ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้างี้ไม่ซึมนะอันนี้ถือว่าถูก concept นะก็คือเรามีเจสที่เป็น support ยืนหน้ายืนหลังก็ได้ใช่ไหมเฟกและเคทลีนก็คือ support เหมือนกันตัวหนึ่ง
Nakama.
ถ้าอย่างงี้ไม่ซึมนะเนี่ย ดูดีๆ
ซึมเหมือนเดิม
ไม่ซึมนี่คิดในแง่กุ้งเลยเนี่ยเกมไม่ใช่ ADC หรอครับถือว่าไม่ซึมครับผิดที่เราใช่ผิดคุณต้องบอกว่าผิดที่เราไปหวังว่ามันเป็นตัวละคร damage
เราตีความผิดนี่เอง
เออสเต็ป2 ดาว
ดาเลียสสองตัว
ลัก2ตัว
ดาเลียสสองตัว
เราไปคาดหวังให้มันเป็นตัวละคร
ฮาน่าสองตัว
damage เองเพราะว่าผู้พัฒนาบอกว่า5 บาทอาจจะมี support ประมาณ2ตัว
เอ๊ะผมขายเอาดอกเบี้ยดีกว่า
อย่างเซตที่แล้วก็มิลิโอกับใครวะมิโนกับมอร์กาน่ามั้งถ้าเกิดมองให้มันเป็น sup อะแบบตัวอรรถประโยชน์อะไรเงี้ยอรรถประโยชน์ไงขโมยของอะไรเงี้ยตัวแบบบ้าๆบอๆ
มอร์กาน่าผมมองเป็น damage อะดิ ดาเลียสสองตัว
ตรงทีมตำรวจใคร damage ครับ สเต็ป
ดาเลียสสองดาวแล้ว
ไม่มีดาเลียสเพิ่มเฮ้ย
ดาเลียสสี่ตัว
อันนี้มันหน้าพีนี่มันรวยเนี่ยใช่ปะ
พีไม่ได้อะไม่ได้ดอกเบี้ย
พีละ
พี่
ไม่พี่ไม่สนดอกเบี้ยเลยพี่พีไปแล้ว
ผมไปด้วยเพื่อพี่ผมไม่ได้เสมอ
ไอ้ทีมงาน buff damage ทำไมครับแม่ผมกวนตีนไม่มีอะไรหรอกก็เป็นตัว damage เหมือนเขาลืม
ไม่10 บาทพอดีวะ
concept นั้นไปแล้ว concept ตัว sup อะโอ้ what doesn't kill you what doesn't มันได้ตังกับ item ใช่ไหมอันนี้ได้ item หยิบอยู่ดี อันนี้อยากเล่นเชมบอลลอนนะ
มันไม่มาเลยดิ
ไม่มีสักตัวเลยเหรอ
ไม่มีเลยครับ
มีแต่เลียตัวหนึ่งเอ้ยมีเดเวนตัวหนึ่งครับปะ
เอา
ไปชนะให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่แพ้เองก็พี่เอา what doesn't ลิ้นเป็นเหี้ยอะไร what doesn't kill you ผมยืนเพื่อแพ้นะแต่ว่าแพ้น้อยๆอยากใช้อย่างน้อย
คิวยู ทันเดิลสไนเปอร์
ใช้รอบหนึ่งก็ดีแล้วคนส่งของพร้อมเข้าฉากยัง ไม่มา อย่ามาช่วยดีโอ้แล้วกูจะได้ใช้ไหมเนี่ย what doesn't kill you เนี่ย เขาดูเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ยเฮียงอนเนี่ยครับต้ม
พี่ไม่ไหวอ่ะ
อะไรนะ
พี่ไม่ไหว
อุ๊ยเฮีย Renni มาว่ะมีปะ
1 บาทล้วนเลยพี่
โอเครอบหน้าแล้วรอบหน้าเตรียมเลยรอบหน้าเตรียมถ้ามาแบบนี้ผมต้องทำให้ตัวเองไหวใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ไหว ต้องทำให้ตัวเองไหวด้วยกันป้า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 นี่ไหวแน่นอนเป็นไง
เฮ้ยขายหมดขายหมดไทล่าขายไป
เออว่าได้20 บาทอะ
<laughs>
อันนี้ไหวแท้
ไอ้เหี้ยเปิดตัวเปิดใจ
อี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 1 2 3 4 5 6 7ไม่มีใครเปิดตัวปัจจัยอุ้ยดีนะเจอบอร์ด family ลง3ตัวพี่แพ้ละ
ผมกำลังไป
เฮ้ยอย่าโอเค เฮียเนี่ยจะมาอย่างเดียวเลย
โอ้โหพี่สองดาวสองตัวนี่สบายจัดอะลิเดเว่นนี่
เล่นชนะไปนั่นแหละที่พี่แพ้ไวให้ไอ้เน็ก เลนาต้า
ไหน
ไม่มึงอะ ไม่มีเหรอ
มีสิ่ง ไม่มีป่ะ
โอเคกูเจอเองละ โลไป4 บาท
ผมต้องยืนอุดใช่ไหมท่าน
อะไรนะ
ผมต้องยืนอุดใช่ไหม
ไม่ต้อง พี่แพ้เร็วอยู่แล้วก็ลองเช็คบอร์ดคนอื่นอะหมายถึงว่าเน็กกากบาทใครถ้ามันทำแปลกๆค่อยอุดแต่ถ้าไม่มีใครแปลกก็ยืนธรรมดาไปเลยเพราะว่าพี่ยืนให้มันตายไวอยู่แล้ว
มันบอดกระจอกอะดิ
พี่ตายไวอยู่แล้วพี่ลงแค่3ตัว
สามตัวเลยอ๋อ
ไอ้เฮียแม่งโทรมาจริงด้วยว่ะคนดูสัตว์ แป๊บนึงนะ ไอ้เฮียแม่งมาจริงไอ้สัตว์แป๊บนึงนะผมขอดับร่วมก่อนไม่ขอดับร่วมก่อนเผื่อเจอสมิธไอ้เหี้ยเอ้ยนั่งรอตั้งนานไม่มาไอ้สัตว์เหี้ยใครให้คิวแม่งวะเนี่ย
ให้พี่รีบวิ่งไป เอ๊ะผมชนะเหรอ หรือเปล่าเออพี่ชนะได้ไงวะ
คุ้มพี่แพ้เน็กชนะไง
ขนาดยืนอุดนะเนี่ย
สมิธ
ไม่มี
ไม่มี
พี่รีบหยิบแล้วพี่ก็วิ่งไปเลย
เอ้ยขอน้ำตาโอเคไม่แล้วถ้า shop มันมาอ่ะเดี๋ยวขอดู shop ก่อนขอดู shop เผื่อ shop สมิธมาจะได้ลงสมิธไง shop ไม่มาจะได้รีบวิ่งไปรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง มาปะผมสอดหูฟังรอละ เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวรีบมาโอเคไม่มาผมไม่ลงเลยเพิ่มไอ้เน็กปากด้วยไปละเดี๋ยวมา
เยี่ยบอร์ดอ่อนจังอะโอ้เจอบอร์ดอ่อนมากชิบหายแล้ว
เฮ้ยพี่มาอีก shop หนึ่งทันว่ะ
สมีธมายัง
แต่ว่าไม่มีสมิธว่ะ
ผมมาแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะโอ้โหดีนะมาทันไม่งั้นมารับสมิธเด็กไม่ทัน
ผมขนาดผมวางตัวละครอุดผมยังชนะอ่ะพี่
วางอุดทำไมอ่ะ
เหี้ยมันไม่ไหวสักคน
จะมีคนดักเน็กเหรอ
ฮะ เมื่อกี้เจอบอร์ดอ่อนมากเจอไอ้เลขหนึ่งเมื่อกี้เกือบแพ้เฮ้ยเกือบชนะเกือบชนะไว
เมื่อกี้ซิลโก้มาไม่เชื่อ จะมาได้ยังไงกูไปตอน25กูกลับมาตอน26ไอ้ที่นี่โกหกกู
เอ้ยมาช่วยไวจังอ๋อพี่แพ้ไวนี่หว่า
อย่าหลอนในควายซิลโก้จะมาได้ไงสัสมาจริงมาได้ไง กูไปตอน25กลับมาตอน26ก็ shop เดียวไม่ใช่เหรอขี้โม้ไอ้เหี้ยแบนเลยวะ อุ้ยไอ้เน็ก
อะไร
โอ้ย
อุ้ยแล้วมาไงแล้วมาตัวนี้ไงเหี้ย
เชื่อน้องมาจริง
โอ้โห นี่ไงมาแล้วครับ
มาจริงมาจริงมาจริง มาจริงมาจริง
ไอ้เหี้ย โอ้โห
แอดมินมาแล้วครับ แอดมินมาแล้วครับ
คนลุกว่ะ เฮ้ยมาได้ไงวะ
เชี่ย เฮียนี่มาจริงไอ้สัสโอ้โหขนลุกเลยขนลุกเลยรอบหน้าเชมบอลบวกหนึ่งดีควาย
โอ้โห
เชมบอลบวกหนึ่งจบจบ แบบนี้อาจจะมีคลิปครับ โอเคผม50 บาทนะผมจะไม่ใส่ item เหมือนรอบที่มันผ่านมาเลือดเราเยอะมากเน็ก ขอย้
ฝากยืนหน้าด้วยพี่ ขอบคุณครับ
ำเลือดเราเยอะมากต้องยืนหน้าด้วย ผมต้องยืนหน้านะเพราะว่าเดี๋ยวเน็กมันมาช่วยเราไม่ควรจะยื้อเราควรจะรีบแพ้ไปเลยขอย้ำ
ผมวางปกตินะ ผมวางปกตินะ ผมไม่ได้วางยืนหลังผมวางตัวปกตินะ
อะไรนะครับ ได้ครับ
ตายให้ไวนะ
ได้เลยครับ
ตายให้มันไว
กดยอมเลยปะล่ะ
ๆไม่ให้อย่างนั้น
โทษ
กดยอมอะไรวะ
ก็มึงบอกให้ตายไป
พี่แพ้ไวๆไม่ได้ให้เรากดยอมแพ้
มันเป็นเคล็ดลับครับพี่ชายพวกมึงโกหกกูไอ้แต่ก็กูไปตอน225กูกลับมาตอน26มันก็ไม่มีซิลโก้อยู่แล้วก็ถูกแล้วไอ้ที่แค่มันมาเอง
ผมกำลังไปอ๋อพี่ตายแล้ว
ก็มึงบอกไงให้ตายไปไว นี่อย่างนี้คุ้มนะ
ไวจริง
แบบอีกคนนึงแพ้คนนึงชนะ แซบนะเน็กแผนที่แซบนะ
เก่งไงโทษที
แล้วผมไม่มีใครผมต้องโลหมดเพื่อเชม ทอยลูกเต๋านี้มีประโยชน์เลยมีโอกาสได้ตาสัญลักษณ์ป่าวะคนดูทอยลูกเต๋านี้มีโอกาสได้ตาสัญลักษณ์ปะมีปะ มีปะคนดู
มีได้ไง
มีเปล่าไม่รู้แต่กดไปแล้วเลข1เลข2เลข6ได้เฮียอะไรวะ ได้แชมเปี้ยนจำนวน1โอ้ย
โอ้โห
อุ้ย
แน่นๆตังค์เน้นๆพี่ตังค์ล้วนๆเลย
ไอ้เหี้ย ไม่ได้มีประโยชน์เลยกูแต่กูอันนี้ถือว่าแรงมากนะอันนี้แรง แรงมาก แรงในที่หมายถึงแบบว่า รอบหน้าพี่นี่แล้วว่ะเน็ก ผมขายตัวละครกันก็7แล้วครับ
อะไร ฮะ
เมื่อกี้ผมขายตัวละครผมอยากแพ้ไวนะครับเพราะว่าคนนี้มันเวล5ผมไม่ลงไม่เพิ่มดาวด้วยคนดูครับ1ครับพิมพ์1เข้ามาครับ1 1ครับ มาปะ
เรื่องผม
มาปะเน็ก 1 มาเกมพังเน็กพูดแค่นี้1ปะ1ปะ1ตรงนี้ตรงนี้
สู้นี้ก็ได้
นี่กูทำท่าฟิวชั่นรอแล้วเนี่ย ฮึบเฮ้ยเมื่อกี้เห็นสีม่วงๆ โอ้ย เป็นมุนโดกับซิลโก้อ่ะไม่ซื้อนะเดี๋ยวซื้อตอน phase สู้ครับ เพราะว่ามันยังเลเวลน้อยกันอยู่ เนี่ยไอ้นี่เลเวล6แต่เลเวล6ก็ไม่น้อยนะว่ะแต่ว่าไม่อยากซื้ออะรอซื้อตอน phase สู้มาแน่ไม่ใช่ตัวนั้นครับ ไอ้เน็ก200แล้วเน็ก
เอาเท่าไหร่ดี
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โลทีหนึ่ง เมื่อกี้ทีเผลอพวกคุณตกใจอะดิเมื่อกี้พวกคุณตกใจนะพวกคุณตกใจกันนะใช่ปะ
ไม่เมื่อกี้ถ้ามาพี่ก็ตกใจอ่ะ
กูตกใจจริงถ้ามาเมื่อกี้มาจริงกูก็ตกใจเหมือนกันนะแต่เราค่อนข้างปลอดภัยเราซิโก้2ตัวเดี๋ยวกล้าถือปืนมาดิน้องให้มันถูกตัว
จบแล้ว
ให้มันถูกให้มันตัวครับอย่าทำร้ายกันเลย หยิบล็อตไปได้ Archangel Staff นะแท้งเราเหลืออะไรอ่ะอ๋อแท้งเหลือ Dragon Claw ไม่ก็ Redemption มาจริงเกมพัง เล่นแบบนี้มันได้ Rank ไหมได้ Rank คืออะไรก็ถ้าคุณ top 4คุณก็ได้แต้มครับถ้าคุณไม่ได้คุณก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเล่นแล้วคุณอยู่ top เลย top 4บนหรือ top 4ล่าง เอ้ยผมมีอีกหนึ่งลุ้นนี่หว่าไอเน็กส่ง5 บาทให้เรา
โอ้โหยากจังวะ
complete 2ชิ้นแล้วก็ชิ้นเล็กแบบเอ็นวิว
สองชิ้น
มันยากไอเด็กพี่ซิวโก้2ดาว
ที่เก่งจังวะ
ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ
อ๋อเวลเจ็ดเวลเจ็ด
กลัวกลัวกลัวยังไม่อยากซื้อเดี๋ยวนะผมต้องลงตัวละครกระจอกกระจอกลงไปงี้สบายแล้วนะครับเพราะซิโก้2ดาวผมรอผม cash out สบายๆเลย
มีสกาย
สกาคือใครไม่มีครับ สกาคือใครวะอ๋อไอ้วอชเชอร์นะ
เอาไอ้ถือหอกอ่ะเออ
ไม่มี อ่ะซิโก้2ดาวแล้วถือปืนไฟไงเอาพี่ต้องลุกไปอีกรอบนึงเดี๋ยวมันจะมา <laughs> อันนี้สูตรปะเนี่ยไอ้นี่คนดูให้สูตรมา
มันเป็นทริคมันเป็นทริคเมื่อกี้ยังมาเลยเป็นไงล่ะ
เรา500เอ้ยเรา500ไหวปะ
ไหว
เหรอไหวจริงเบอร์
โอ้ไม่มีว่ะพี่ทีมโกฟสี่ทองดัมมี่
ไอ้เชี่ย5 บาทมาแต่สัตว์เอ้ยตีฟโกฟสี่ทองดัมมี่
มาผิดตัว
แม่งไม่อยากได้เลยเลยวะทำไมมึงชอบมีแต่ของกระจอกกระจอกให้กูเอา4 บาทมาไอ้สัตว์
ผมก็ไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
โอ้โห มุนโดอีกตัว
<laughs> ตัวโอ้โห เกียร์บอร์ดแน่นๆว่ะเกมนี้
ไม่รู้ว่ากูรอ cash out แล้วอะตอนเนี้ย
พร้อมลำ
แน่นๆแน่นๆ
ผมมาผิดตัวว่ะพี่
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยจริงมา
อ๋อ ที่พี่มาเป็นบอร์ไคเซอร์
อยากลองจริงตีกระจายว่ะ
ถึง400แล้วเล่นชนะ คุ้มเหรอแต่เราชนะได้เลยเราเล่นชนะได้เลยนะเพราะว่าผมมีซิลโก้2ดาวแล้วอะถ้าเล่น 400 เอาชนะผมว่าเนี่ยอ๋อ400แล้วก็ชนะไป500เหรอ
เหี้ยอาถรรพ์เกินจริงอ่ะ
ก็ได้นะ
โอ้โหเลเวล
ไป500ไปเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ อันไหนง่ายกว่า
ไป 500เลยว่ะ
400แล้วชนะกับไป500ไปเลย
ไป500ไปเลย แล้วพี่ก็แบกผมต่อ
เนี่ยน้องเน็กเขาเลี้ยงเลือดให้เราเอามึงแพ้
มันมาช่วยอ่ะพี่แพ้อ่ะ
เอ้ากูก็ต้องแพ้สิ
<laughs> มันมาช่วยโคตรไวเลยเมื่อกี้ โอ้โห ไอ้เหี้ย5 บาทแบบนี้จังวะ
มีไอ้นั่นปะไม่มีซีเบก้า
มันมาผิดตัวตลอดเลยมาเจสมาจริง
ไอ้เหี้ยพูดมาได้ก็พี่แพ้ก็กูก็ต้องแพ้สิถ้ากูไม่แพ้เราจะแพ้นะเว้ย กูให้มึงคิดใหม่ถ้าเกิดพี่ไม่แพ้ ถ้าเราไม่แพ้เราจะแพ้นะเว้ย
ใช่แล้วจะใครเป็นคนที่แพ้แทน
เอา500ชนะไป600 600มันได้อะไรนะ3ชิ้นเหรอเอ้ยไม่มัน700นี่หว่าอ๋อ600ได้2ชิ้น600ได้ perfect 2ชิ้น500ได้ชิ้นเดียวคุณก็แค่เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมปะ
จริงพี่แค่เชื่อมาในตัวผม
ก็8ละโลทีเดียวไอ้เชี่ยถือปืนมาเลยควายคนดูเห็นปะ
อะไร
นี่ไงสัตว์ถือปืนอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไปไหนก็ไปไอ้กูขายทิ้งด้วยถือปืนมาเลยสัตว์ในอำเภอ
ถือปืนจริงวะ
เหี้ยมาอีกตัวเจ๊ไอ้ควาย
ผมมีเจนะ
เอามาทำอะไร
ซื้อไว้ก็ได้ผมเล่นเป็นเจตัวหน้า
เช็คก่อนเช็คว่าผมยืนข้างหลังได้ละซิลโก้
เจอวาลาด3 ดาว
ถือปืนเหมือนกันครับเจส ไอ้เจสนี่ก็ถือปืนจริงอันนี้ไม่เถียงจริงๆผมไป500 600ได้เว้ย ถ้ารอบหน้าผมได้อะไรคนดู
ซีวิก้า
ไม่ใช่ เชมบาบวกหนึ่งอะเชมบาบวกหนึ่งอะ
อ๋อตา ผมตีวาลาดไม่เข้าเลยอ่ะ
500คนดู500ได้ เดี๋ยวนะ อีก2รอบนี่หว่า ฮะแชมเปี้ยน4 บาท2ทองก็โลหาซิลโก้แล้วก็ซิลโก้อีก3ก็ชนะเกมเลยนะ
อืม
มันง่ายไปเปล่า ในเกมมันจบง่ายไปนะนิก
ไปสิ
แต่กูหยิบ ซิลโก้1ดาวเราเอา500นะ แค่5 บาทผมมาแต่ว่ามัน ไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้เลยอะ5 บาทพี่มาแบบสเปะสปามาไอ้เน็กพี่ซิลโก้6ตัวละ
แปลก
<laughs> พี่พร้อมแล้วเน็ก คือพี่ไม่รู้ว่าใครไม่พร้อมอะแต่ว่าพี่พร้อมอะพี่ไม่รู้ว่าใครไม่พร้อมแต่ว่าพี่พร้อมแล้วก็รอบหน้า500ใช่ไหมครับได้ซิลโก้2ดาว ผมชนะเลย ผมไม่ต้องใส่เทมเชมบาลอนด้วยผมชนะเลย มันจะมีอันหนึ่งที่ได้ซิลโก้2ดาวอะ
เลย
5 บาทพี่มาทุกตัวเลยอะแต่ว่าไม่มีซีวิก้าแล้วบังแม่งมาแก มึงเอาตัวไหนเนี่ยไม่เห็นคุยกูเลย
อ่า อีลิทอีลาว
พี่ไม่ทัน cash out ซิลโก้พี่จะ3ดาวแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจริงผมใส่จูกาเลตนะครับเพราะว่าผมจะเหลือ Statikk Shiv ไว้ ฉันไม่อยากลงมุนโดมึงอะเช็ค ผมแพ้อยู่แล้ว แพ้จริงเหรอวะ
แพ้ เท่ากับ
แต่ต่อให้แพ้หรือชนะพี่ก็500แล้วนะก็ cash out อะไรก็ได้ที่ได้ซิลโก้2ดาวครับ อันนี้แปลกกว่าเนี่ย
ยิงอะไรก็ได้ ขอ2 ดาวพอ
คุณดูบอกอะไรก็ได้คืออะไรนะพี่
โอ้มาช่วยเพื่อโดนตบ
600ป่ะนิกเอาไง
ไม่รู้ผม damage ไม่พอ
ซิบิก้าเฮียไม่มีผมเหลือ item fighter อะมึงเล่นบอร์ดอะไรเนี่ยไม่เห็นคุยกูเลย
ไม่รู้เล่นไปเรื่อย
ไอ้เน็กคนดูไอ้เน็กมันจะพาเราแพ้เนี่ยมันเล่นอะไร ที่มันเฟกอะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย พี่บอกว่าของซ้ำพี่จะไม่เล่นครับ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
<laughs> ไอ้เด็กคนดูมันฆ่ามันเอากูแล้วเด็ก
ไม่เล่นเถอะเล่นเถอะ
มันบอกคนดูของซ้ำมันจะไม่ให้เราเล่น
พี่ต้องรีบไปแล้วไม่งั้นพี่จะแพ้แล้ว ตัวไหม
นี่ไงไม่ซ้ำคนดูแท้ง2อันมันจะไปซ้ำได้ยังไงเนี่ยมันจะไปซ้ำได้ยังไงมันจะไปซ้ำได้ยังไง
มีจิงตัวหนึ่งไหม
ไม่พี่รับละพี่รับละ ไม่มีจริงครับ โอ้โหเฮียผมบอกเลยว่าอันนี้แซบนะครับ ก็คือเราอย่างนี้ใช่ไหม นี่ มึงเคยเห็น Renni ที่ไม่สามารถตายได้ปะ
ยังไง
มาดูดิ
อันหนึ่งลำอยู่ ไม่ว่าง
Renni ที่ไม่สามารถตายได้อะ
โอ้โห
<laughs>
โอ้ยเหี้ย perfect สองชิ้น
Renni ที่ปฏิเสธการตายอะ ไอ้เหี้ย ตายยังไงอะ <laughs> ฆ่า Renni กูให้ได้ดิอ่ะ
ลัมเบิลมี
พี่ปฏิเสธความตาย
อยากได้ลัมเบิลสองดาว
ก่อนหน้านี้ชิ้นเดียวก็ไม่ตายนะครับ พี่มีลัมเบิลตัวหนึ่งผมต้องไม่เอาของแทงใช่ไหม ผมต้องเอา damage อะ slow คุก <laughs> อันนี้แหละครับ damage อันนี้เหรอครับบ้านผมเรียก damage เองครับบ้านใครไม่เรียก damage บ้านผมเรียก damage ครับ ให้ผมบอกเลย เกมได้ระเบิดลงไปแล้ว
มันไม่นับลัมเบิลเอ้ยมันไม่นับ ไซออนเป็นตัวละครเหรอ ไม่นับเป็น unit เหรอ
ใช่ทำไมมึงเอาไซออนไปโรมารี่อ่ะ
ไม่ผมเอา long distance มาไง
อ๋อพี่ขาดซิลโก้ 3ตัวนะลงนูนูเอาผมลืมลงนูนูด้วยว่ะ
เพิ่งรู้ว่าเนี่ย มีจิงส่งไม้นะ
ครับ กำลังขึ้นเลเวล10ไม่ขึ้นเลเวล9ด้วย
เฮโลซะด้วย
<laughs> ดับเชมบาเหลือ 3 นะครับ
อยากได้ลัมเบิลสองดาวว่ะ
ไอ้ที่มันฆ่า Renni ผมยังไงอะแล้วผมมีสโลคูก้าน้อง You cannot kill my fucking Renni.
เดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นว่าไอ้สองคนนี้เล่นชนกันนี่หว่ามันไอ้คู่หูด้วยกันไอ้ตัวเหลืองอะ fighter เล่นด้วยกันอะนะ
Double Pit Fighter ก็ Pit Fighter คนละ Pit Fight Pit Fight เออร์กอดกับ
ตัว
Pit Fight รีโลไอ้นี่เล่นหนีพี่ตายยังไงอธิบายให้พี่ฟังเริ่ม
พี่ก็แค่ถอดของออก
ใส่วอลม็อกเลยไหม เดี๋ยวรอดูก่อนผมว่า2ชิ้นนี้มันก็ส้นตีนพอแล้วอะ
นี่ตังค์เยอะจังวะ
จริงตังค์แม่งเยอะสัตว์
โคตรรวยอะเมื่อกี้ ใครอยากเป็นเศรษฐีอะ อืม
ผมอยากได้ควิกซิลอะ โอเคได้แล้ว เป็นโดมิเนสี่นะครับ เหลืออะไรเหลือ IE จะใส่ไป เลือดไม่ลดเลยวะเฮ้ยลดละลดละลดละ โอ้โหดูโล่ดูโล่ดูโล่
โอ้ยโดน ไวโอเลตล้วง
Renni ดูโล่ Renni
โดนไวโอเลตล้วงไม่นะ
ใครมาช่วยวะเนี่ย
โอ้โห
แล้วถ้าผมไปช่วยอะไอ้เน็กปิดไปแล้วผมอยากรู้ว่าผมไปช่วยแล้ว slow cook ผมจะยังกว้างขนาดนี้อยู่ปะ
โอ้โหเฮีย
ไอ้เน็กมึงเล่นบอร์ดอะไรเนี่ยแท็กแสงโบราณ
Renni เลือดเท่าไหร่นะ เฮียแต่ละอย่าง
โบราณถูกสุด
เอาแท็กก็ได้
แท็ก30 บาทไม่ให้แพง
โบราณกันโบราณโบราณมา
อีเหี้ยกูจะขึ้นเลเวล10
ไอ้เฮียกระจกแยกร่างมาทำไมแมงมุมสองตัวมา
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเลือกของแพงกูก็ชกหน้าเขาให้หรอก
พี่ไม่ให้ผมบอกผมให้พี่ได้นะ
ไม่ให้ไอ้เหี้ยแพงพ่อเงิน30 บาทกูจะขึ้นเลเวล10ไอ้นิกเล่นบอร์ดอะไรคนดูผมยังไม่รู้เลยมันเล่นบอร์ดอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้พี่ดู
อะไรมึงบอร์ดอะไรของมึงเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ผมเล่นไปเรื่อย
ไอ้เหี้ย ไม่แปลกใจที่มึงแพ้เลยเฮ้ยบอร์ดควยเลยก็ไม่รู้
เมื่อกี้เกือบชนะพี่โดนมาช่วย
เหี้ยบอร์ดอะไรก็ไม่รู้กะเอาจน <laughs> ไอ้เหี้ย30 บาทไอ้สัส จะรั่วเราต้องดักตัวอะไรวะเนี่ย
พี่ก็ต้องรีบมาช่วยผม
กูช่วยมึงได้อยู่แล้วแค่มึงไม่ยอมเล่นบอร์ดถึกๆ
ผมก็ถึงให้พี่อยู่
ซิโก้พี่ขาด2 ตัวอะมีซิโก้ให้ผมปะล่ะ ผมอยากไปช่วยเน็กอะผมอยากรู้ว่า slow cook มันจะยังกว้างแบบนี้อยู่ปะ
โอ้โหมันมาช่วย
คนดูไอ้เน็กมันไหวปะเนี่ย
พี่ไม่รีบมาผมโลแบบ
ไอ้แค่มึงไม่เล่นบอร์ด standard ดีๆวะ
ไอเทมโบราณ complete ชิ้นส่วนสองชิ้น เอาอะไร
ชิ้นส่วน2 ชิ้น กูได้ Statikk Shiv ซ้ำแต่ ขอบคุณมาก ไอ้เน็กเรายังไม่แดงเรายังไม่แดงคนดูไอ้เหี้ย
ซิโก้ตัวหนึ่ง
มีส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลยเพราะถ้าพี่ได้อีกหนึ่งมันก็3แล้วแต่ยังไม่ได้นะ
มีลาวไหม
ไม่มี
โอ้โหเหี้ยต้องการสองดาว
ก็นี่ไงมีการเล่น2 ดาวยืนได้ พี่เดียวทีมเดียวกันจริงป่ะครับ นี่ตอนนี้ต่อยกันแล้วไอ้สัตว์อีกคนกำลังมีความสุขกับเชมบารอน <laughs> อีกคนหนึ่งไม่ไหวโดนรีโลตบ นี่สินะที่คำพูดที่เราชอบพูดไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปตบเพื่อนมันพี่เดี๋ยวเราไปตบเพื่อนมัน
โดนรีโหลดตบแทนตอนนี้
ตอนนี้มึงนี่แหละเป็นคนที่เดี๋ยวเราไปตบเพื่อนมัน <laughs> มาแล้ว
อุ้ยมันวงต่อว่ะ
เวลาผมเจอเชมบารอนกับเน็กใช่ป่ะผมจะพูดคำนี้เสมอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตบเพื่อนมันตอนนี้ไอ้เน็กกำลังโดนตบอยู่ จริงจริงไม่ต้องซื้อแล้วครับไอ้เน็กมัน2 ดาวแล้ว
มีลัมเบิลไหมอยากได้ลัมเบิลวะ
มีคันเดียว
ผมสองพัน
รู้หาเองไปกูก็เล่นเหมือนกัน
โอ้โหพี่ผมขอเถอะพี่ไงพี่ก็ชนะอยู่แล้ว
โอเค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 
เอาให้ผมมาช่วยยื้อหน่อยพี่ผมเอา นมไม่ได้ลัมเบิลเลยนะ
มาดูมันร้องไห้แล้วไอ้เน็กมันร้องไห้แล้ว
ส่งให้ผมเถอะผมถือว่าผมขอแหละ
ไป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 
ขอบคุณครับพี่ชาย
เฮีย ฉุนว่ะน้อง อยากลงลัมเบิลอ่ะพี่ชอบลัมเบิลอ่ะ
ฉุนว่ะ ผมก็ชอบอ่ะ
ลัมเบิลมันตัวมันสนุกอ่ะ ไม่เล่นหนีกันเบียดเล่นหนีมันก็ไม่ตายปะเพราะว่า มันดูดเลือดจากโซโลคุกได้อีกทีหนึ่งในขณะที่พี่ขาดชูโก้ตัวเดียวพี่ไม่โลหาแต่ว่าพี่นั่งชิวกันเนี่ยกันเน็กว่าไง
ผมต้องโลอ่ะ
มึงต้องโลถูกแล้วว่ามึงจะตายมึงสู้ไม่ได้
ผมโลจนทิ้ง2ดาวกับงงๆอ่ะเวล8อ่ะละลายไปซะหน้าโอ้แล้วเมื่อ2ดาวภาพเปลี่ยนเหรอพี่ขอบคุณครับ
<laughs> อนอลัมเบิลอะไรอะ
ได้เกาะต้านทานเวท แล้วก็ทำความเสียหาย
อ๋อ พี่ก็แค่ส่งให้ผมแค่นั้นเหรอเฮ้ยเน็กมาช่วยผมเฉยเลย
เห็นไหมแค่พี่ส่งให้ผมชนะเลยเป็นไงล่ะ
โอเคครับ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 
เออ แค่นี้พี่มันง่ายๆ
โอเคครับ
คนมันซื้ออีลาวเยอะเหรอวะทำไมผมไม่เห็นเจอเพิ่มเลย
กูจะเลเวล10อ่ะเนี่ยอยากลง6 บาท
ผมเจอคู่หูปิดไฟเตอร์ว่ะ
ส่งแบบนี้มันอัปเกรดไปด้วยไหมไม่รู้เหมือนกันน่าจะไม่นะน่าจะนับตัวของมันเอง
ไม่นับครับไม่นับ
เน็กเล่นหนีพี่แบบ แซบเกินวะ
เอ้ยไอ้นี่มีเมล
ไม่กลัวไม่กลัว เรายังไม่กากบาทเลยไม่กลัว กากบาทค่อยโลซิโก้ ทุบ เยี่ยหมอดนาชอนี่มันเอ้ยเด็กมาช่วยผมอีกแล้วคนดู
<laughs> ผมบอกแล้วแค่2ดาวผมก็ของจริง
ผมเลเวล8 5 บาท2 ดาว2ตัว
เดี๋ยวผมเก่งมากเกมเนี้ย
เฮ้ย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  บอดใครอ่ะ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
โอเคโอเค ว่าทำไมกูไม่เจอ Twitch เลยอยู่ที่แค่นี้เองไอ้เน็กเช็คเช็คเช็ค
ไม่มี เลยไม่เห็นมีเอเมซ่าเอซ่า 2ตัวเอง
เอ็มบาร์ปะไม่เอ็มบาร์มัน2 ตัวอยู่เลย
อีลาวก็ไม่ต้องเพราะผมมีแล้วอีลิฟก็ไม่ต้องเพราะผมก็เล่น
ไม่อีลาวเล่น3คนเอลิสพี่ก็เล่น ไม่มีอ่ะโซอี้ปะ
ใช่
โซอี้โซอี้มันก็เล่นมันเล่นเหมือนกันอ่ะที่มัน2คนอ่ะ เราแทบจะไม่ต้องดักใครเลยอ่ะเพราะว่ามันทั้งเพื่อนทั้งมันมันเล่นเหมือนกันนะ
ปล่อยไป เราก็หาเองไง
ก็พี่เหลือซิลโก้ตัวเดียวมันไม่มา ไม่ใช่ไม่มาเดี๋ยวกูไม่ได้โหลด้วย ใครจะโลก็โลเฮียรามาไม่โล
แต่ผมโลให้เอาไหม
ไม่มึงไม่มีที่ส่งไอ้ควาย
เฮ้ยเดี๋ยวก็มาเชื่อผม
นี่กูได้ลัมเบิลคืนแล้วไอ้ควาย ไอเทมอะไรกันอ๋อผมหาให้ลัมเบิลใช่ไหม นี่ผมชอบ ลัมเบิล
น้องคนนี้เขาเวล8แล้ว เนี่ยผมจะสู้รีโลยังไงเนี่ย
เดี๋ยวนะตอนนี้เชมสาม
คือตอนเนี้ย ผมสู้อากาลีไม่ได้ รอบนี้ไหวปะวะ
สู้ไม่ได้ได้ไง
ว่าตอนนั้นน้ำเงินยังไม่สองดาว
อุ้ยวิกเตอร์มาแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มอเตอร์ไซค์5ตัว
มันจะใครศูนย์ตัว
พี่เอง ดูโซโลคุกเล่นนี่ อ้าวแม่งจะแคปสวยๆแล้วนะ
โซอี้ กี่ตัว อ๋อมันโซอี้หกตัวนะ
ถามกูตัวอีกกี่ตัวคืออะไร
โซอี้หกตัว
ฮะมีตัวอะไร6ตัว
โซอี้มันอยู่ที่เพื่อนมันสองอยู่ที่เพื่อนมันสามตัวไง
ไม่ถึงใครมี
สองคนแหละไอ้สองคนนั้นอ่ะ มีคนละสามตัว
อ๋อ อ้าวแล้วพี่ไม่ได้ซื้อดาบอ่ะ แล้ววิกเตอร์ผมลงแทนใครเอ๊ะแป๊บนึงผมคิดช้าแก
คนผมไป ผมไม่ขึ้นไปแล้วผมไม่ขึ้นไปแล้วผมไม่ขึ้นไปแล้วผมลงให้
<laughs> อ๋อผมจะ drop Experiment ออกลงวิกเตอร์ที่ผมทำอะไรของผมวะเดี๋ยว drop นูนูกับ
กีฬาหมดฟูแล้วมั้ง
drop ไซล่าออก สิ่งที่ผมต้องมีไว้คือ Dominator 4จริงๆแม่งไม่ต้องมีก็ได้เฮียบูเซอร์นะ
ไอ้เหี้ยผมสู้ไม่ได้เลยว่ะซีวีไอ้เหี้ยอากาลี
เฮ้ยกำลังไป
ไม่ทัน
ชิปหายแล้วไอเน็ก
สู้อากาลิไม่ไหวอ่ะพี่
ผมต้อง all in ไอ้นี่ละ
พี่ต้องมาช่วยผมบ่อย
เฮ้ยพี่เจอโซอี้แล้ว ได้แล้วไอเด็ก
ๆสวยครับช่วยผมด้วย
<laughs> ผมต้องบุยสี่ไหมจริงก็ไม่ค่อยอยากบุยสี่อ่ะผมว่าผมลงอันนี้มีประโยชน์กว่า เฮ้ยโซอี้มันสามไอ้เหี้ย
โอ้แล้วผมเจอไงประเด็น
น่าจะแพ้ครับ ไม่เป็นไรเอาหน้าปก Renni ไปกัน เพราะว่าเน็กไปเจอโซอี้3
ใช่เจอโซอี้สาม
คือผมชนะบอร์ดเนี้ยไปเขาก็ชนะเน็กแล้วก็แพ้อยู่ดี
โซอี้สามจบละ
อะไรได้แต้มอยู่ดีน้อง ทันปะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน กี้เห็นแสงประตูแล้วแต่ไม่ทัน จีครับพี่จีครับกี้มันน่าเอา4 บาท 3 ดาวมาซัดกันวะ
มันดีทำไมให้ผมเจอวะ
พี่ว่าพี่ชนะ 100% เพราะพี่มี Renni สุดโหด
ส่ง Renni มาพี่
ส่งไปมึงก็ไม่มีไอเทมเชมบาลอนในควาย
<laughs>
<laughs> เอ๊ะแพลตินัมแล้วเว้ย
ผมยังไม่เห็นแพทเลย98แต้ม
มันมากนี่ไงเหมือนที่น้องๆถามแชท เล่นแบบนี้มันได้ Rank ไหมแชท เล่นแบบนี้มันได้ Rank ไหมไม่รู้
ใช่ไม่รู้
แต่ Renni ผมไม่ตายชื่อคลิป เล่นแบบนี้มันได้ Rank ไหมไม่รู้แต่ Renni ผมไม่ตายแหละมันเกมไม่พิมพ์อะไรวะอ๋อหมายถึงมันที่เล่นเกมไม่มันที่เถียงกันใช่ <laughs> เอาจริงอันจริงสาระนะผมโลหาซิลโก้3 ดาวเกมก็จบไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าถ้าไล่เช็คอะมันไม่มีคนเล่นซิลโก้เลยเว้ยไม่มีคนดักซิลโก้เลยเลยด้วยซ้ำอะแบบเลยอะแบบไม่มีเลยอะแต่ผมไม่อยากทำผมไม่อยากให้เกมมันจบไว
ผมเลยจะไปไวก่อนพี่
คือส่วนตัวที่ผมทำแบบนี้เพราะผมไม่อยากให้เกมมันจบไวผมเลยไม่อยากโลหาซิลโก้3 ดาวเหี้ยแต่โดนเพื่อนตัวเองนี่แหละจบไวนะ ที่นี่มันเล่นบอร์ดที่อะไรก็ไม่รู้
จบแบบแปลกๆตลอดอะ
<laughs> พี่ไปเป็นคนเขียนชื่อเมะต่างโลกได้นะครับชื่อยาวไหมครับนำเสนอชื่อคลิป Let Her Cook by Chef Renni แม่งไม่ตายตั้งแต่ผมได้ Renni 2 ดาวแล้วมีเชมบารอน2 อันแล้ว solo cook อะไม่ตายเลย ผมไม่เห็น Renni ตายเลย มีจังหวะที่เกือบจะหมดหลอดใช่ไหมแต่ว่า เชมบารอนให้โล่เด้งขึ้นมาบึก ก็ไม่ตายเหมือนเดิมฆ่าเพื่อนมันครับ <laughs> ไอ้นี่คำในหัวมาเลยเมื่อกี้
มันเล่นผมอะ มันจ้องผมแบบตาไม่กระพริบเลยอะ
นี่คือสภาพคนที่อีกคนหนึ่งเล่นแชมเบอร์ลอนอีกคนหนึ่งพยายามสู้ให้เพื่อนใช่ปะและไอ้สองคนข้างบนก็ฆ่าเพื่อนมันฆ่าเพื่อนมัน ฆ่าเพื่อนมัน
ผมโดด
เชมบามันเก่งฆ่าเพื่อนมันฆ่าเพื่อนมัน เหี้ยตลกจัง3 บาทที่ถึกกว่า5 บาทมันเพราะไอเทมแชมเบอร์ลอนไงมันเลยเป็นแบบนั้นแหละมันไอเทมมันขี้โกงครับ